สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับในสดุดีบทที่37นะครับวันนี้ก็เป็นบทที่สำคัญนะครับวันนี้ดาวิดเชื้อเชิญและก็ท้าทายเราทำ7สิ่งนะครับ ในสิ่งที่ถ้าเราทำแล้วเราจะได้รับพระพร เต็มๆวันนี้ท่านพร้อมหรือยังที่จะทำเหมือนกับดาวิดนะครับ7อย่างในเช้าวันนี้นะครับสดุดีบทที่37นะครับข้อ1กล่าวว่าอย่าให้เจ้าเดือดร้อนเพราะเหตุคนที่กระทำชั่วอย่าอิจฉาคนที่ประพฤติผิดเพราะไม่ช้าเขาจะเหี่ยวไปเหมือนหญ้าและแห้งไปเหมือนพืชสด จงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดีท่านจึง จะอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่ชื่นบานอยู่กับความปลอดภัยได้ จงปิติยินดีในพระเจ้าและพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าจงวางใจในพระเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พระองค์ทรงให้ความยุติธรรมแก่ท่านและจงอย่า และพระองค์จะให้ความยุติธรรมแก่ท่านกระจ่างอย่างความสว่างและให้สิทธิของท่านแจ้งอย่างเที่ยงวัน จงสงบอยู่ต่อพระของพระเจ้าพระพักของพระเจ้าและเพียรคอยพระองค์อยู่อย่าให้ใจของเจ้าเดือดร้อนเพราะเหตุ ผู้ที่เจริญตามทางของเขาหรือเพราะเหตุผู้ที่กระทำความชั่วตามอุบายชั่ว จงระงับความโกรธและทิ้งความพิโรธอย่าให้ใจของเจ้าเดือดร้อน มีแต่จะชั่วไป เพราะคนที่กระทำชั่วจะถูกตัดออกไปและแต่บรรดาผู้ที่รอคอยพระเจ้า จะได้แผ่นดินตกไปเป็นมรดก เพราะฉะนั้น5สิ่งแรกที่ ดาวิดได้บอกว่า จงทำ อย่าไปอะไรอาวรณ์อย่าไปเขาเรียกว่าเต้นตามศัตรู อย่าไปกระโดดตามปัญหาอย่าไปจมปักอยู่กับปัญหา แต่จงตั้งสติและสิ่งที่กูต้องทำอันดับแรกคือ1จงไว้วางใจพระเจ้าในข้อที่นะครับในข้อที่3จงไว้วางใจพระเจ้าก่อน ตั้งสติให้ดีแล้วก็เชื่อไว้วางใจในพระเจ้าโดยการอธิษฐาน มอบไว้กับพระองค์ ความกังวลกระวายมันจะต่อชีวิตออกไปสักคืบหนึ่งศอกหนึ่งไม่ได้ มัทธิวบทที่6ตั้งแต่25ถึง34อย่ากระวนกระวายเลยแต่จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ข้อ34บอกว่า จะกระวนกระวายไปทำไม ไอ้เรื่องของวันนี้ก็ให้มันพอแค่นี้ ไอ้เรื่องของวันพรุ่งนี้ก็ปล่อยไว้สำหรับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพระเจ้าจัดการเองพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รู้วันพรุ่งนี้เป็นเจ้าของวันพรุ่งนี้รู้ทุกอย่างอีก100 ปีข้างหน้า1,000 ปีข้างหน้าพระองค์รู้หมด เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายนะครับจงวางใจ จงนิ่งสงบนะครับ1 เปโตรบทที่5ข้อ7บอกว่า จงละความกระวนกระวายไว้กับพระเจ้าของท่าน เพราะว่าพระองค์ทรงรักและห่วงใยท่าน เพราะฉะนั้นจงระวังระวัยไว้เพราะว่ามารซาตานดุจสิงห์คำรามที่มันวนเวียนอยู่รอบๆเพราะฉะนั้น ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับวางใจพระเจ้าอันดับแรก ดูเหมือนง่ายแต่ยากนะครับการวางใจเนี่ย วางใจอย่างสนิทใจเนี่ยวางใจแบบครึ่งๆกลางๆวางใจด้วยความรู้สึกเนี่ยง่ายครับแต่วางใจด้วยใจจริงเนี่ยยาก นะครับนะ ฟิลิปปี นะครับบทที่4ตั้งแต่ข้อที่4จนถึงข้อที่7กล่าวว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด จงอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า จงทูลทุกอย่างต่อพระเจ้าและสันติสุขเกินความเข้าใจ จะหลั่งไหลมาสู่จิตใจของท่าน จงทูลทุกอย่างต่อพระเจ้า บอกกับพระเจ้าสิ และสันติสุขเกินความเข้าใจจะหลั่งไหลมาสู่จิตใจของเราจิตใจที่ว้าวุ่นจิตใจที่ระโหยโรยแรงจิตใจที่เขาเรียกว่าเต็มไปด้วยความกระวนกระวายมันจะสงบนิ่ง เหมือนกับมารีกับมาธา มารี วางใจสงบใจนั่งใกล้พระบาทพระเยซูฟังถ้อยคำอย่างมีความสุขความชื่นชมยินดีแต่นางมาธา เอะอะมักเทิง โวยวาย วุ่นวาย ไม่รู้กาลเทศะ ไปทำงานนู่นทำงานนี่แทนที่จะมานั่งฟังพระคำของพระเจ้าพระเยซูสัตเจียดเวลามาหา เพื่อที่จะสอนพระคำของพระเจ้า และมาพานอีก ทำไมพระองค์ไม่บอกให้นางมารีมาช่วยฉันทำงาน พระเยซูบอก มาธา พระองค์พูดด้วยความรักความเมตตามาธา ลูกรัก นั่งก่อน ฟังให้ดีลูก เจ้าเดือดร้อนวุ่นวายในหลายสิ่งประการนักมันไร้สาระ เจ้าควรจะทำเหมือนมารีไม่ใช่ให้มารีทำเหมือนเธอ ไองานขยันการงานเนี่ยมันก็ดีแต่มันไม่ใช่เวลานี้เวลานี้เธอควรจะต้องแสวงหาพระวจนะของพระเจ้าฟังถ้อยคำของเราเหมือนกับนางมารี นางมารีเธอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดเยี่ยมที่สุด ไม่มีใครจะแย่งชิงสิ่งที่ดีที่สุดไปจากเธอได้ ขอบคุณพระเจ้าครับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานางมาธาเปลี่ยนใหม่ครับ นางมาธาจากเป็นคนที่มีนิสัยใจคอปากร้าย และเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการ กลับสงบนิ่งครับเราเห็นในยอห์นบทที่11นางมาธาไม่ใช่มาธา เหมือนในลูกาบทที่10ข้อ38 42อีกแล้ว แต่เป็นมาธาที่เติบโตได้รับการเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับ วันนี้เราจงวางใจในพระเจ้า และแสวงหาพระองค์นะครับ ข้อ4บอกว่าจงปิติยินดีในพระเจ้าและพระองค์จะทรงประทานตามใจปรารถนาของท่าน อย่าไปกังวลกระวายครับนะเหมือนฟิลิปปีบทที่4ข้อ4ถึงข้อ7เนี่ย จงทูลความปรารถนาทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการวิงวอนการขอบพระคุณและสันติสุขเกินความเข้าใจจะหลั่งไหลมาสู่จิตใจของเรา นะครับ3จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า วางใจพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ การวางใจกับการมอบเหมือนกันไหม บางคนวางใจแต่ไม่มอบครับคือ การยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงวางใจพระองค์อย่างสิ้นเชิงนั่นเองครับนะนั่นคือความหมาย ไม่ใช่เชื่อวางใจแต่ว่า เขาเรียกว่ามือยังกำปัญหาอยู่มือยังไม่ยอมปล่อย จงยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงมอบให้กับพระองค์จริงๆและพระเจ้าจะทำการใหญ่นะครับผมเห็น พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของผมแบบ อธิษฐานปุ๊บ เดินไป ได้รับเต็มๆเลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ พระเจ้าทำได้ครับ นะ พระเจ้าจะทำพระเจ้ากำลังให้เราชิม ฤทธิเดช ชิม พลัง ชิมพระพรแห่งการอธิษฐาน อย่าคิดว่าการอธิษฐานเป็นเรื่องเล่นๆนะครับ บางทีเราคิดว่าเรื่องการอธิษฐานแค่นี้พระเจ้าคงไม่ฟังหรอกพระเจ้าคงไม่สนใจพระเจ้าคงไม่ดูดำดูดีหรอกไม่ใช่นะครับ ทุกคำอธิษฐานทุกความเจ็บปวดทุกปัญหาทุกความกังวลกระวายที่เราอธิษฐานต่อพระองค์พระเจ้าฟังนะครับ พระเจ้าฟัง นะครับ บางครั้ง เราเนี่ยกังวลกระวายทุรนทุรายนะครับนะ แล้วก็ ในข้อ6ว่าพระองค์จะทรงให้ความยุติธรรมแก่ท่านกระจ่างอย่างความสว่างอย่างกลางวันและให้สิทธิของท่านแจ้งอย่างที่เที่ยงวันเห็นไหม พระเจ้าจะให้ครับพระเจ้าจะตอบพระเจ้าจะฟัง ข้อ7จงสงบอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าและเพียรคอย พระองค์อยู่อย่าให้ใจของเจ้าเดือดร้อนเพราะเหตุผู้ที่เจริญตามทางของเขาหรือเพราะเหตุที่เขากระทำความชั่วตามอุบายชั่วของเขา เห็นไหมครับ ข้อ4ไอ้ข้อที่7บอกว่า จงสงบอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้านะครับ1จงวางใจ2จงปิติยินดี3จงมอบทางของเจ้าให้กับพระเจ้าทั้งสิ้นยอมจำนนพระองค์จริงๆ4จงสงบ อยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทำได้ไหม และสิ่งที่5นะครับอยู่ในข้อ8บอกว่าจงระงับความโกรธและทิ้งความพิโรธอย่าให้ใจของเจ้าเดือดร้อน มีแต่จะชั่วไปกับเขา ในข้อที่8อย่าไปเต้นตามศัตรู นะครับแต่เราต้องนิ่ง เขาโยนก้อนหินยั่วเราให้โกรธให้เสียสมาธิ ให้สติแตก เราต้องมีสติตั้งสติและสงบนิ่งนะครับ และระงับความโกรธ พี่น้องครับ คนฉลาดแค่ไหน ก็โง่ ถ้าไม่มีสติ มีแต่อารมณ์โกรธ โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ได้ยินไหม ได้ยินบ่อยใช่ไหมแล้วเราก็เป็นบ่อยด้วย เพราะอะไร เราไม่ควบคุมใจตัวเอง เราไม่ได้อธิษฐานต่อพระเจ้าเราไม่จัดลำดับให้ถูก ตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเราคุกเข่า อธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าใจนิ่งและ ใจสงบและ ใจสะอาดและใจใสบริสุทธิ์และวันนั้นยิ้มได้ทั้งวันครับปัญหามาเราก็ยิ้มสู้ได้ แต่ถ้าวันไหนเราไม่อธิษฐานอ่อนแอครับ ใจขุ่นมัว อารมณ์ขุ่นมัว อะไรสะกิดหน่อยโอ้โห นะครับวันนั้นทั้งวันหงุดหงิดไปหมด นั่นก็เพราะว่าเรา ไม่ได้อธิษฐานไม่ได้วางใจพระเจ้านะครับนะเพราะฉะนั้น5สิ่งแรกที่ดาวิด แนะนำและท้าทายเชื้อเชิญเราที่ทำจงวางใจจงปิติยินดีจงมอบทางเราให้กับพระเจ้าจงสงบอยู่ต่อพระของพระเจ้าและจงระงับความโกรธ นะครับเพราะอะไรครับทำไม5สิ่งนี้เราต้องทำก่อน เพราะคนที่กระทำความชั่วจะถูกตัดออกไป แต่บรรดาผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะได้แผ่นดินโลกตกเป็นมรดก อย่างอีกหน่อยนึงคนธรรมจะไม่มีแม้จะมองดูที่ของเขา ให้ดีเขาก็จะไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่คนใจอ่อนสุภาพ จะได้แผ่นดินตกไปเป็นมรดก และ ตัวเขาจะเป็นติยินดีจำได้ไหมครับมัทธิวบทที่5ที่คำเทศนาของพระเยซูนี่แหละครับนะนี่แหละคือคำเทศนาของพระเยซูที่บอกว่าผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขนี่นะครับ ผู้ใดที่เข้าหาพระเจ้าอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าวางใจพระเจ้าคนนั้นเป็นสุขนั่นคือความหมายนะครับในมัทธิวบทที่5นะครับคำเทศนาบนภูเขานะครับ เพราะฉะนั้นจงปิติยินดีและพระเจ้าจะประทานความอุดมสมบูรณ์ให้คนอธรรมปองร้ายคนชอบธรรมและขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่เขาแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงยิ้มหัวเราะเยาะ ต่อคนอธรรมนะครับไอ้คำว่าสลวนเนี่ยคือหัวเราะเยาะนะครับเพราะพระองค์จะทรงทอดพระเนตรเห็นวันเวลาของเขาที่กำลังจะมาถึงคนอธรรมชักดาบและโกงคันธนูเพื่อเอาคนจนและคนขัดสนลงเพื่อสังหารคนที่เดินอย่างเที่ยงธรรมดาบของเขาจะไปในใจของเขาเองและคันธนูของเขาก็จะหักเล็กๆน้อยๆที่คนชอบธรรมมีก็ดีกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนอธรรมเป็นอันมากเพราะแขนของคนอธรรมก็จะหักแต่พระเจ้าทรงเชิดชูคนชอบธรรมพระเจ้าทรงทราบวันเวลาของคนไร้ตำหนิและมรดกของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจเขาจะไม่ได้อายในยามชั่วร้ายในวันที่กันดารเขาจะมีกินอย่างอุดมสมบูรณ์แต่คนอธรรมจะพินาศศัตรูของพระเจ้า ศัตรู ของพระเจ้าเหมือนสง่าของทุ่งหญ้า เขาอันตรธานไปเหมือนควัน คนอธรรมขอยืมและไม่จ่ายคืนแต่คนชอบธรรมนั้นมีใจกว้างขวางและแจกจ่าย เพราะบรรดาผู้ที่พระองค์อำนวยพระพรจะได้แผ่นดินตกไปเป็นมรดกแต่บรรดาผู้ที่ถูกพระองค์สาปก็จะต้องถูกตัดออกไปเสียถ้าพระเจ้าทรง นำย่างเท้าของมนุษย์คนใดมนุษย์คนนั้นก็จะพอใจในทางของพระองค์แม้เขาจะล้มเขาก็จะไม่ถูกเหวี่ยงลงอย่างเหยียดยาวเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าพยุงฉุดเขาไว้ ข้าพเจ้าเคยหนุ่มและเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมสักคนที่จะถูกทอดทิ้ง หรือลูกหลานของเขาต้องไปขอทาน เขาแจกจ่ายอย่างกว้างขวางและให้ยืมเสมอและลูกหลานของเขาก็จะเป็นคำพรจงพรากเสียจากการชั่วทั้งสิ้นและกระทำความดีเถิด และท่านก็จะดำรงอยู่เป็นนิจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักความยุติธรรมพระองค์จะไม่ทอดทิ้งธรรมิกชนของพระองค์เลย จะทรงสงวนคนเหล่านั้นไว้เป็นนิจแต่ลูกหลานของคนอธรรมจะถูกตัดออกไปเสียคนชอบธรรมจะได้แผ่นดินตกไปเป็นมรดกและอาศัยอยู่บนนั้นเป็นนิจปากของคนชอบธรรมเปล่งสติปัญญาและลิ้นของเขาพูดจาแห่งความยุติธรรม พระธรรมของพระเจ้าอยู่ในจิตใจของเขาและย่างเท้าของเขาจะไม่พลาดคนอธรรมเฝ้าดูคนชอบธรรม และแสวงหาที่จะสังหารเขาเสียพระเจ้าจะไม่ทิ้งเขาไว้ในมือของคนชั่วหรือให้เขาถูกปรับโทษ เมื่อเขาขึ้นศาล นี่คือสิ่งที่ดาวิดบอกว่าจงดูเถิดถ้าเราทำ ห้าสิ่งแรก สิ่งเหล่านี้จะเป็นพระพรให้กับเราจิตใจคำพูดการกระทำทุกอย่างนะครับ เขาทำชั่วเราทำดีเขาทำชั่วเราทำดีเขายืมเรามีมั่ง เรามั่งมีสีสุข การกระดานอาหารเขาอดอยากปากแห้งเราอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องห่วงครับพระเจ้าจะอวยพรเรามันง่ายแค่พลิกฝ่ามือแต่เราต้องเชื่อวางใจในพระเจ้าจริงๆนี่คือสิ่งที่ยากที่สุด ปัญหาของพี่น้องคริสเตียนปัจจุบันนี้นะครับคือ เชื่อด้วยความรู้สึก พี่น้องครับเราจะรู้ได้ไงครับว่าความเชื่อจริงกับความเชื่อปลอม มันต่างกันยังไงพี่น้องฟังให้ดีนะครับและไปสอนลูกสอนหลานเลย ความเชื่อโดยความรู้สึกมันจะเปลี่ยนแปลงได้โอ้เดี๋ยวรู้สึกว่าฉันได้ไปสวรรค์เดี๋ยวรู้สึกว่าไม่ได้ไปอีกแล้ว เดี๋ยวรู้สึกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ เดี๋ยวรู้สึกว่าพระเจ้า หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวรู้สึกว่าพระเจ้าหูทรงพระชนอยู่ เดี๋ยวรู้สึกว่าพระเจ้าตายไปแล้วมั้ง นี่แหละครับคือความรู้สึกเล่นกับความรู้สึกจนชาชินมารซาตานมันหลอกให้เราเชื่อแบบรู้สึกและก็ตกนรกจริงๆนี่คือสิ่งที่อันตรายนะครับ พี่น้องอย่ารู้สึกเชื่อนะครับอย่าเชื่อเลยใช้ความรู้สึกต้องใช้ความเชื่อจริงๆความเชื่อนะครับอยู่ในฮีบรูบทที่11ข้อ1ไปอ่านดูนะครับและสอนลูกสอนหลาน ฮีบรูบทที่11ข้อ1บอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ว่าไม่ใช่เป็นความรู้สึก แต่เป็นความจริง นะครับสดุดีบท ฮีบรูบทที่11ข้อ1นั่นคือความหมายความเชื่อไม่ใช่ความรู้สึก แต่เป็นความ มั่นใจ ในพระเจ้า นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ดาวิดบอกว่าถ้าคุณทำ5สิ่งนี้ พระเจ้าจะอวยพรถ้าคุณทำสิ่งที่6พระเจ้าอวยพรด้วย นะข้อ34จงรอคอยพระเจ้า และรักษาพระองค์ไว้ และพระองค์จะทรงยกย่องท่านในแผ่นดินตกไปเป็นมรดกท่านจะมองเห็นการที่คนอธรรมถูกทำลายข้าพเจ้าเห็นคนอธรรมมีอำนาจมากยิ่งขึ้นและก็สูงเด่นอย่างต้นสนสีดาแห่งเลบานอน เขาได้ผ่านไปและนี่แน่ไม่มีเขาเสียแล้วถึงข้าพเจ้าจะแสวงหาเขาก็ไม่พบเขา ดาวิดบอกว่า จงรอคอยพระเจ้าและรักษาทางของพระองค์ไว้ ความหมายคืออะไร ฟังให้ดีนะพี่น้องหลายคนเริ่มต้นความเชื่อถูกแต่จบลงด้วยเนื้อหนังไปไม่เสร็จไปไม่สุดไปไม่ถึง เป้าหมาย สุดท้ายสอบตกสุดท้าย กลับไปหาบาปอีหลอบเดิมกลับไปหาชีวิตเด็กฝ่ายวิญญาณเหมือนเดิมพี่น้องครับถ้าเราไม่ เรียกว่ารักษาความเชื่อรักษาอุณหภูมิความรักของเรากับพระเจ้าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าไว้เราจะตกต่ำลงเรื่อยๆเราจะหลงหายเราจะห่างหายจากพระเจ้าไปเรื่อยๆแล้วจะอ่อนแอลงเรื่อยๆอเมนนะครับนี่นะครับคือสิ่งที่คริสเตียนนะครับทำไม่ต่อเนื่อง ท่านต้องไว้วางใจพระเจ้าต่อเนื่อง และเวลาอธิษฐานแล้วก็จงรอคอยจนกว่าจะได้รับคำตอบนี่อะไรอธิษฐานไปแป๊บหนึ่ง พระเจ้าไม่ฟังแล้วงอนพระเจ้าและทิ้งพระเจ้าไปแล้ว อย่าคิดเองครับ เมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วนะครับคำตอบมีอยู่4อย่าง ให้เลย2ไม่ให้3ให้รอ4ให้มากกว่าที่เราขอให้ตรงข้ามกับสิ่งที่เราขอ พระเจ้าให้รอเราต้องรอ มะม่วงยังไม่สุกอย่าไปเด็ดมัน เราต้องรอคอย มีหลายคนนะครับอยากจะเปลี่ยนชีวิตของคนนั้นอยากจะเปลี่ยนชีวิตของคนนี้นะครับพระเจ้าได้ทำงานในใจของผมเมื่อเช้านี้เวลาผมอธิษฐานเผื่อคนนั้นเผื่อคนนี้พระเจ้าว่าเขายังเด็กอยู่ ต้องอดทนรอคอยจนกว่าเขาจะโตนะครับผมก็นึกถึง1โครินธ์บทที่13ข้อ11 12นะครับบอกว่า เมื่อข้าพเจ้าเป็นเด็ก พูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กมีพฤติกรรมการกระทำแบบเด็กๆมีเหตุผลแบบเด็กๆเข้าใจแบบเด็กๆงองแงแบบเด็กๆแต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เลิกอาการเด็กเสียอเมนไหมครับจงรอสิ จงรอสมาชิกเขาโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเขาตื่นฝ่ายวิญญาณเขาโตฝ่ายวิญญาณเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเองไม่ใช่เราเปลี่ยนครับเราเปลี่ยนเขาไม่ได้แต่พระเจ้าจะเปลี่ยนเขานี่คือสิ่งที่เป็นกำลังใจผมตลอดเวลาผมมีความหวังผมรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่จะมาจากพระเจ้า ผมไม่ใช่ไปบีบคั้นหรือไปเร่งให้มันสุก เราเร่งไม่ได้ครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้จงรอคอย อย่างมีความสุขอย่างมีความชื่นชมยินดีนะครับเหมือนดาวิดบอกว่าจงรอคอยและคุณจะเห็นศัตรูพินาศ โอ้โหเขามั่งมีสีสุขเขาโอ้โหดูสิอู้ฟู่เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองทำไมศัตรูทำไมคนชั่วเขาได้ดีดาวิดบอกอย่าไปดีใจ เพราะอะไร สักพักเดียว นะครับในข้อที่34ข้าพเจ้าเห็นคนอธรรมมีอำนาจมากยิ่งขึ้นและสูงเด่นสง่าอย่างต้นสนสีดาแห่งเลบานอน ข้อ36เขาได้ผ่านไปและนี่แน่ ไม่มีเขาเสียแล้ว ถึงข้าพเจ้าจะแสวงหาเขาก็ไม่พบเขาเลยเห็นไหม สุดท้ายเป็นไงครับสุดท้ายเป็นไงครับ ไปได้ไม่กี่น้ำพี่น้องไอ้คนที่รวยด้วยความชั่วมีด้วยความชั่วไปคดโกงเขามาน่ะมันไม่ยั่งยืนหรอกครับสุดท้ายมันก็เกลี้ยง นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปดีใจกับคนเหล่านี้นะครับ7นะครับประการที่7ที่คุณต้องทำดาวิดบอกว่า จงหมายหน้าคนไร้ตำหนิและมองดูคนเที่ยงธรรมเพราะสันติชนจะมีอนาคต หมายความว่ายังไงดาวิดบอกว่าอย่าไปดูคนชั่ว อย่าไปเสีย เขาเรียกว่า อย่าไปเสีย อารมณ์ ที่เห็นคนชั่วเจริญ อย่าไปติดตามอย่างคนชั่วอย่าเอาเยี่ยงอย่างของคนชั่วว่าทำอย่างนี้แล้วดีทำอย่างนี้แล้วรวยทำอย่างนี้แล้วเจริญอย่า ไม่ไปโบสถ์ไปทำงานไปไม่ไปโบสถ์ค้าขายไม่ไปโบสถ์ทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองอย่าเด็ดขาด เดี๋ยวคุณจะรู้เดี๋ยวคุณจะเห็นว่ามันจะหายไปในพริบตาเลยนะครับ ดาวิดบอกว่า จงหมายหน้าคนที่ไร้ตำหนิไว้ และมองดูคนเที่ยงธรรมเถอะเพราะสันติชนจะมีอนาคตและผู้ละเมิดจะถูกทำลายเสียด้วยกัน อนาคตของคนอธรรมจะถูกตัดออกทิ้งเสียไปเห็นไหม ดาวิดบอกว่าอย่าไปดีใจกับไอ้คนที่ไม่มาโบสถ์และเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอย่าไปดีใจกับเขา พระพรที่เขาได้รับมารให้มัน มารให้เขา มารล่อเขา ฮุบเหยื่อของมารไปแล้ว พระเจ้าบอกว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น ฮีบรูบทที่10ข้อ24 25นะครับน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เราไปนมัสการพระเจ้านะครับไม่ใช่ไปหาเงิน เห็นไหมครับดาวิดบอกว่า แต่ผู้ละเมิดจะถูกทำลายเสียด้วยอนาคตและคนอธรรมจะถูกตัดออกจงดูคนที่สัตย์ซื่อที่ติดตามพระเจ้าคงเส้นคงวากับพระเจ้ายืนหยัดยืนยันอยู่ในทางของพระเจ้าแม้ว่าเขาจะผ่านอุปสรรคปัญหามากมาย นะครับ แต่เขา จะได้รับการอวยพระพรเต็มๆวันนี้จงติดตามคนแบบนี้ จงติดตามคนที่ยำเกรงพระเจ้าอย่าไปติดตามคนที่ไม่ยำเกรงไม่เอาพระเจ้า เขาไปได้ไม่กี่น้ำแล้วก็ไปไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นข้อ39นะครับถึง40บอกว่าความรอดของคนชอบธรรมมาจากพระเจ้าพระองค์จะเป็นที่ลี้ภัยในเวลาที่เขายากลำบากพระเจ้าจะทรงช่วยเขาและจะทรงช่วยกู้เขา พระองค์จะทรงกู้เขาจากคนอธรรมและทรงช่วยเขาให้รอดเพราะเขาทั้งหลายเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์เห็นไหม สุดท้ายดาวิดบอกว่า ผล ของคนอธรรมกับคนชอบธรรมไม่เหมือนกันเหมือนในสดุดีบทที่1เลย สดุดีบทที่1ได้กล่าวว่าไงครับจำได้ไหม สดุดีบทที่1บอกว่าความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคน อธรรมหรือ ยืนอยู่ในทางของคนบาปหรือนั่งในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ยแต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าเขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนเขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งการทุกอย่างซึ่งเขาทำก็จำเริญขึ้นคนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้นแต่เป็นเหมือนแกลบที่ลมพัดกระจายไปเหตุฉะนั้นคนอธรรมจะไม่ยั่งยืนอยู่ได้เมื่อถึงคราววันที่พระเจ้าพิพากษาหรือคนบาปไม่ยืนยงในที่ชุมนุมของคนชอบธรรม เพราะว่าพระเจ้าทรงทราบทางของคนชอบธรรมแต่ทางของคนอธรรมจะพินาศไปเห็นไหม เราเห็นจุดจบแล้วเป็นยังไง พี่น้องครับเราเลือกได้ นะการเลือกเราทำแทนกันไม่ได้การเลือกเราบังคับกันไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง จงเลือกพระเจ้าก่อนอย่างถูกต้อง จงยำเกรงพระเจ้าก่อนนะครับเพราะฉะนั้น7สิ่งที่ดาวิดสอนเราในเช้าวันนี้นะครับตั้งแต่ข้อที่3มาเลยนะครับ1จงวางใจพระเจ้า2จงปิติยินดีในพระเจ้า3จงมอบทางทุกอย่างจำนนให้กับพระเจ้านะครับ4จงสงบอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า5จงระงับความโกรธ ให้ดี นะครับ6จงรอคอยพระเจ้า7จงเงยหน้ามองดูคนอธรรม นะครับกับคนชอบธรรมผลมันต่างกัน ผลมันต่างกันแน่นอน คนอธรรมดูเหมือนสูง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 แล้วมันก็ร่วง แต่คนชอบธรรมดูเหมือนสูงช้านะดูเหมือนช้านะแต่สูงขึ้นได้เรื่อยๆตลอดไปอาเมนไหมครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราจะ เลือกพระเจ้า และวางใจพระเจ้าเหมือนดาวิดเราจะไม่ผิดหวังดาวิดทำมาแล้วและสำเร็จแล้ว ดาวิดบอกในข้อที่25บอกว่า ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม ดาวิดเขียนตอนแก่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าแก่แล้ว ตลอดกี่ปีที่ข้าพเจ้าวางใจพระเจ้า แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือลูกหลานของเขาต้องไปนั่งขอทาน คนที่ยำเกรงพระเจ้าไม่มีวันอับจนอาเมนนะครับนะวันนี้สอนลูกสอนหลานให้รักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าทุกคืนผมนำลูกๆครอบครัว และครอบครัวนมัสการพระเจ้า ผมต้องการให้ลูกรักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเท่านั้นครับ ผมไม่มีมรดกอะไรให้ลูกนอกจากพระคำของพระเจ้าและอยากให้ลูกยำเกรงพระเจ้า และพระเจ้าจะนำเขาเอง พระเจ้าจะอวยพรเขา ง่ายแค่พลิกฝ่ามือ ผมไม่มีอำนาจใดที่จะอวยพรลูกได้ผมไม่มีพระพรใดนอกจากพระพรที่ให้ลูกรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสิ้นสุดความคิดกำลังและความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งความรู้นะครับตอนนี้ผมเริ่มสอนสุภาษิต ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งความรู้คนโง่คนชั่วย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน วันนี้ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรายำเกรงพระเจ้าเหมือนโยบพระเจ้าอวยพรเรายำเกรงพระเจ้าเหมือนโยเซฟพระเจ้าอวยพรเรายำเกรงพระเจ้าเหมือนดาวิดพระเจ้าอวยพร พระเจ้า พร้อมที่จะอวยพระพรเราพร้อมที่จะรับพระพรจากพระเจ้าไหม ถ้าอยากจะรับ7สิ่งนี้จงไปทำซะวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับเราจะอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระเจ้าเช้านี้ ที่พระเจ้าบอกทางดีชี้ทางถูกให้กับเราผ่านทางกษัตริย์ดาวิดขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมสดุดีบทที่37เรามีหน้าที่เชื่อวางใจและรอคอยรับพระพรวันนี้เราจะไม่กระโดดโลดเต้นตามเกมของศัตรูตามเกมของมารที่ทำให้เราเสียสมาธิ ทำให้เราสะดุดขาตัวเองล้มแต่วันนี้เราจะตั้งสติและมอบกายถวายใจให้กับพระเจ้าไว้วางใจในพระเจ้าจริงๆไม่ใช่ความรู้สึกขอบคุณพระองค์เช้านี้ อวยพรพี่น้องทุกท่าน ที่จะพร้อมวางใจพระเจ้า ยอมวางใจพระเจ้าจริงๆขอพระเจ้าทรงกระทำ ทุกๆจิตใจและให้ถ้อยคำของพระเจ้าที่มีฤทธิ์เดชในเช้าวันนี้ไปถึงหูจิตวิญญาณของพี่น้องทุกคนที่จะตื่นฝ่ายวิญญาณ และไว้วางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริงขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ